สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่า ไอ้รหัสที่อยู่บนสันหนังสือทุกเล่มในห้องสมุดเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ วันนี้แหละครับ เราจะมาไขปริศนานี้ด้วยกัน
ผมเชื่อเลยว่าหลายๆ คนต้องเคยรู้สึกแบบนี้แน่ๆ คือแบบพอเดินเข้าไปในห้องสมุดใหญ่ ๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็เจอหนังสือเป็นหมื่นเป็นแสนเล่ม แล้วก็มีแต่ตัวเลขตัวอักษรอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด โอ้โห เห็นแล้วท้อเลย แต่ไม่ต้องห่วงไปนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนความงงๆ สับสนสับสนเนี่ยให้กลายเป็นความเข้าใจแบบเคลียร์ๆเลย
จริงๆ แล้วนะครับ ไอ้รหัสที่เราเห็นเนี่ย มันไม่ใช่โค้ดลับซับซ้อนอะไรเลยนะ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า เลขเรียกหนังสือ หรือ call number ครับ คิดซะว่ามันคือแผนที่ส่วนตัวของเราเลย ที่จะนำทางเราไปหาหนังสือเล่มที่ต้องการได้แบบเป๊ะๆท่ามกลางมหาสมุทรแห่งความรู้ที่กว้างใหญ่นี้แหละครับ แล้วเบื้องหลังแผนที่ที่ว่าเนี่ยก็คือระบบที่สุดยอดมากๆครับ นั่นก็คือการจัดหมวดหมู่ ระบบทศนิยมดิวอี้หรือ Dewey Decimal Classification คนที่คิดค้นขึ้นมาก็คือคุณเมลวิล ดิวอี้ครับ เป็นบรรณารักษ์ชาวอเมริกัน ที่มีไอเดียเจ๋งๆ ว่าจะจัดระเบียบความรู้ทั้งหมดของโลก ให้อยู่ในที่เดียวกันได้ยังไง หัวใจของระบบดิวอี้นะครับ ง่ายมากเลยก็คือการแบ่งความรู้ทุกอย่างของมนุษย์ออกเป็น 10 หมวดใหญ่ ๆ ก่อน แล้วจากนั้นก็ค่อยๆ แตกย่อยลงไปในรายละเอียดที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ มันก็เหมือนกับการซูมแผนที่นั่นแหละครับ จากภาพรวมกว้างๆ ระดับทวีป ซูมลงมาเป็นประเทศ เป็นเมือง แล้วก็เป็นถนนเส้นเล็ก ๆ เลย
โอเคครับ มาดูกันเลยดีกว่ากับ 10 หมวดหมู่พื้นฐานที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของระบบห้องสมุดทั้งหมดนะครับ ก็จะมีตั้งแต่หมวด 000 ความรู้ทั่วไป 100 ปรัชญา 200 ศาสนา ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึง 800 วรรณคดี และ 900 ประวัติศาสตร์ คือมันครอบคลุมความรู้แทบจะทุกอย่างเลยจริงๆ นะครับ พอเราเข้าใจภาพรวมตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ก็เหมือนเราเห็นแผนที่ของห้องสมุดทั้งแห่งเลย
แต่ว่าพลังที่แท้จริงของระบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอยู่แค่ 10 หมวดหมู่นี้เท่านั้นนะครับ ความเจ๋งของมันอยู่ที่ความสามารถในการเจาะลึกรายละเอียดลงไปได้เรื่อยๆ แบบไม่สิ้นสุด โดยใช้ตัวเลขหลักสิบ หลักหน่วย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ จุดทศนิยม
อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ สมมติว่าเราสนใจเรื่องเกี่ยวกับศิลปะ เราก็จะเริ่มจากหมวดหมู่ที่กว้างที่สุดก่อนเลย นั่นก็คือหมวด 700 ศิลปะและนันทนาการ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสนใจเฉพาะทางลงไปอีก อยากรู้เรื่องดนตรี เราก็จะมองหาเลขที่มันเฉพาะเจาะจงมากขึ้น เห็นไหมครับ แค่การเพิ่มเลข 8 เข้าไปในหลักสิบเนี่ย มันก็ทำให้เราโฟกัสแคบลง จากเรื่องศิลปะทั้งหมดมาเป็นหัวข้อดนตรีได้ชัดเจนเลย
และนี่คือจุดพีคเลยครับ จุดทศนิยม นี่แหละคือเครื่องมือวิเศษที่ทำให้บรรณารักษ์สามารถจัดหมวดหมู่ได้ละเอียดแบบสุดๆ ละเอียดได้แบบไม่รู้จบเลย ยกตัวอย่างเช่น ในหมวด 300 สังคมศาสตร์ เราสามารถเจาะจงลงไปที่ 398.2 ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับนิทานพื้นบ้านโดยเฉพาะได้เลย เห็นไหมครับว่ามันลงลึกได้ขนาดไหน
โอเค ตอนนี้เรารู้เรื่องเลขหมวดหมู่กันแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาดูกันว่าส่วนประกอบทั้งหมดของเลขเรียกหนังสือเนี่ย มันทำงานร่วมกันยังไง ถึงได้กลายเป็นที่อยู่เฉพาะตัวให้กับหนังสือทุกเล่มบนชั้นได้
เลขเรียกหนังสือเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่าย ๆ เลย มันก็คือบ้านเลขที่ของหนังสือแต่ละเล่มนั่นเองครับ ซึ่งมันจะประกอบด้วย 2 ส่วนหลักๆ ก็คือ 1. เลขหมู่ที่เราเพิ่งคุยกันไป ที่จะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับอะไร และ 2. เลขผู้แต่งครับที่จะบอกว่าใครเป็นคนเขียน
เรามาลองแยกส่วนตัวอย่างจริงกันดูเลยนะครับ จากเลขเรียกหนังสือ 025.433 อ555 เนี่ยนะ ส่วนแรกเลย 025.433 ก็คือเลขหมู่ที่บอกเนื้อหาของหนังสือ ส่วนที่ 2 อ555 อันนี้คือรหัสของผู้แต่งที่ชื่อขึ้นต้นด้วยอครับ ในเคสนี้ก็คือคุณอัมพร และตัวสุดท้ายคอก็คืออักษรตัวแรกของชื่อเรื่อง ซึ่งก็คือคู่มือนั่นเอง เห็นไหมครับว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันให้ข้อมูลเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จนพาเราไปเจอหนังสือเล่มนั้นได้แบบพอดีเป๊ะ
ประเด็นสำคัญมากๆ ของเลขผู้แต่งก็คือ มันทำหน้าที่เป็นตัวบอกความแตกต่างครับ คือต่อให้มีหนังสือเป็น 10 10 เล่มที่พูดถึงเรื่องเดียวกันเป๊ะๆ จนได้เลขหมู่เดียวกันเนี่ย แต่เจ้าเลขผู้แต่งนี่แหละครับ ที่จะทำให้หนังสือแต่ละเล่ม มีที่อยู่เป็นของตัวเองไม่ซ้ำกับใครเลย
แล้วภาพนี้ก็จะทำให้เห็นชัดขึ้นไปอีกครับว่าหนังสือที่มีเนื้อหาเดียวกันเนี่ยเขาจัดเรียงบนชั้นยังไง หนังสือทั้งหมดนี้มีเลขหมู่ 025.433 เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าจะถูกเรียงตามลำดับตัวอักษรของผู้แต่งกถึงฮอไปเลย ซึ่งมันดีมากเลยนะ เพราะมันทำให้เราสามารถเลือกดูผลงานของนักเขียนหลาย ๆ คน ในหัวข้อเดียวกันที่วางอยู่ข้าง ๆ กันได้แบบสบาย ๆ เลย
แน่นอนครับว่าทุกระบบเนี่ยมันก็ต้องมีข้อยกเว้นกันบ้าง ในห้องสมุดเองก็มีหนังสือบางประเภทเหมือนกันนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ระบบตัวเลขเสมอไป โดยเฉพาะกลุ่มที่อาจจะไม่ได้เน้นเรื่องวิชาการจ๋าๆแต่เน้นเรื่องความบันเทิงมากกว่า
อย่างพวกหนังสือประเภท นวนิยาย หนังสือสำหรับเยาวชน หรือว่าหนังสืออ้างอิงต่างๆ เนี่ยเขามักจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัวอักษรย่อแทนครับ อย่างนอก็นวนิยายไทย ฟิกก็นิยายภาษาต่างประเทศ อะไรแบบนี้ เพื่อให้มันง่ายต่อการค้นหาแล้วก็หยิบอ่าน ซึ่งหนังสือกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็จะถูกจัดแยกไว้เป็นโซนของตัวเองเลยนะครับ ชัดเจนไม่ปนกับหมวดอื่นๆ แน่นอน
ดังนั้นนะครับ สรุปสั้นๆ ง่ายๆ เลยก็คือ ไม่ว่ามันจะเป็นตัวเลขหรือตัวอักษรก็ตาม สิ่งที่เราเรียกว่าเลขเรียกหนังสือเนี่ย มันก็คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด มันคือ GPS ส่วนตัวของเรา ที่จะนำทางเราไปสู่การค้นพบเรื่องราวและความรู้ใหม่ๆ ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ
และตอนนี้เมื่อรหัสลับถูกถอดออกมาแล้ว ความรู้ทั้งหมดในห้องสมุดก็เหมือนเปิดรอให้เราเข้าไปสำรวจ คำถามสุดท้ายก็คือ การผจญภัยในห้องสมุดครั้งต่อไปจะเริ่มต้นที่หมวดหมู่ไหนดีครับ